นะอีกอีกอ่ะ
เอาขึ้นไปเลย
แม่ตัวหนักไม่ขึ้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวของเขาพัง
หงายขึ้นมานะไม่นอนคว่ำนะเออ
แม่พาไปขึ้นสีฟ้ามา เร็ว
ลงมาเลย
จะไปอันบนแน่เลย
มาเลย โอ้
หนัก
ไป กำลังสนุกกำลังสนุก
โอ้ยมันกล้าเนาะเอาแคลีนลงมามั่งเลยดิ
จ้าตามขึ้นไปเลย ไปเลย อ่ะไม่ขึ้นไปข้างบนเหรอลูกไม่ขึ้นไปสูงเหรอ อ้าวลงมาเลย หนึ่งสองซ้ำโอ้ สู้สู้